ค่ะอาบูพาเวล
ครับผม
ครับผม
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไปเรื่องใหม่เอาเรื่องนี้ก่อนค่ะสิงสาลาตายของเราใกล้จะจบแล้วยังไงครับ
ก็
สิงสาลาตายบอกเลยว่า EP Final น้องทูบจะเจอผีสิบสี่
เอาไงคุณจะต่อยังไง ผมจะดูว่าคุณจะต่อยังไง
บอกเลยว่าผีสิบสี่เนี่ย มาส่งชบามาก่อน เดี๋ยวสิบสี่ค่อยเจอเจอชบาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน
อ่า
อืม
ความลุ้นมันจะเป็นยังไงต่อครับกับ EP สุดท้ายเนี่ย
อีกสองวัน
อีกสอง
เข้มข้นมากตอนนี้คือ ทุกคนโดนทยอยโดนจับตัวไปแล้ว แล้วก็หาตัววันเสาร์ก็คือมีผมกับน้องทูบ
อ่า
ไม่ล่าสุดคือผมก็โดนอยากจับยัดใส่รถตู้แล้วผมได้ประสบการณ์ครั้งแรกโดนลักพาตัว
ก็ ก็พี่จะมาช่วยหนูแล้วไง
เข้ารถตู้เออ
จะไปช่วยหนูแล้วไง แล้วก็เขาเรียกว่าไปช่วย the love of my life แน
อื่
แต่ก็เห็นใน
ม
spoil แล้วว่า ก็ช่วยได้ช่วยได้
แต่ว่าต้องไปรอดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรกันในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบนี้ และเป็นซีนที่พวกเราอยากให้แฟนๆทุกคนรอติดตามด้วยกันเป็นซีนยิ่งใหญ่ซีนหนึ่งของซีรีส์นี้ครับ
งาน EP สุดท้ายฝากโซเอาด้วย
อุ้ย
ครับผมเร็วมาก
โซเอาแบบรวดเร็วแฟนคลับบ่นมากบอกว่า
เป็นไงบ้างกระแสแบบ
อื้อหือ
บอทของเราเร็วมาก
เอาจริงดีใจที่มีคนแบบมาสนใจกับซีรีส์ของเรามากขนาดนี้จนยัน EP สุดท้าย
อืม
แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยที่จริงอยากให้ทุกคนเลย อยากให้ทุกคนแบบใครไม่ยังไม่ได้บัตรเนี่ยก็คืออยากให้มาร่วมกับเราส่งตัวละตัวละครทุกตัวนะครับ กลับไปสู่นิยายด้วยกัน เพราะว่ามันก็คงจะจบกันแบบสวยงามใช่ไหมจ๊ะคงไม่มีใครจากไป
แน่นอน ไม่มีพี่จะอยู่กับหนู
อืม
จากจากถึงตายกับสุดาลาตายแล้วมาโปรเจกต์ใหม่ของเราในปีนี้
ก็นี่เปิด
เรื่องอะไร
นี่เลย
เพิ่งเปิดตัวไปครับ TheGrimLover รักลืมตาย
ขอพื้นที่หน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
อ๋อ เป็นเป็นอะไรครับแนะนำตัวเลยแนะนำตัว
แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ยมทูตสิบสี่ครับ
อ่าแล้วอีกอีกตัวละครหนึ่งล่ะ
อื ม อีกอันเป็น เอ่อ ช่างภาพแฟชั่น
โอ้แฟชั่น
ชื่อราฟ้าครับ
อ๋อสุ
อืม แล้วคุณล่ะ คุณหมออะไร
หมอวอนครับ
วอนอะไร
วอนเฉยๆตอนเนี้ย
เออ
ก็รับบทเป็นหมอครับวิสัญญีแพทย์
หลายอาชีพแล้วนะเรา
เป็นอีกบทบาทที่พาเวลได้รับอาชีพใหม่อีกแล้ว
เออได้หลายอาชีพเลยแต่ละ
เออ
ตอนนี้ประมาณเจ็ดอาชีพแล้วครับที่นับมาก็เดี๋ยวจะพยายามทำอาชีพนี้ให้ดีที่สุด
เรื่อง
เข้าถึงตัวละครให้มากที่สุดครับผม
เขาได้หลายอาชีพมาก ส่วนผมเนี่ยยังไม่มีอาชีพจน จนมาสองเรื่องเรื่องนี้
คุณมีบ้าน
ได้รวยขึ้นมาหน่อยได้รวยหน่อยไง
มีบ้านแล้วไง
แล้วฟ้าไปมีเป็นตากล้องแล้ว แต่ดันตายอีก
อ่า
ดันตายกลายเป็นยมทูตไร้บ้านอีกแล้ว
ตาย อ่า
จบ
จบเลย
จบเศร้าอีกแล้ว ต้องมีเรื่องที่ ต้องมีเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องไหมล่ะจ๊ะ
โอ้โห
อืม
เรื่องนี้ไม่ถ่ายเลยหนู
เรื่องด้วยความที่เป็นภูกับพาเวลเนี่ยทำงานกันมาหลายเรื่องแล้วพอมาเรื่องนี้เราต้อง challenge อะไรเป็นพิเศษอยู่ไหมเนี่ยหรือ
นี่บทบาทของเขา
อ่า
เรื่องนี้บอกได้เลยว่า challenge เรื่องการ act อืม
อย่า act อย่างเดียว
ทั้ง
บทด้วย เอาบทด้วย
ทั้ง pilot นี่ act อย่างเดียว จำบทอยู่ไม่กี่ประโยค
อ่า
ไม่แต่คือเป็นการเหมือนเปลี่ยน look เพราะว่าสองสองเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย จะเป็น feel แบบเอาลูกหมาขี้อ้อน
อ่า
เรื่องนี้ไม่มีอ้อนแล้วจ้ะ
อ่า
อืม
ยังไงมันยังไง
เรื่องนี้จะมาใน look พี่ตินเราจะดึงพลังพี่ตินมาใช้แล้ว
โอ้ต้องรอดูแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะมาเป็นเคลมบัลลังก์ POOHPAVEL ของเขา
แน่นอนจะไม่มีใครมากังขาแล้ว
เดี๋ยว
ว่าพาเวล
นี่
เดี๋ยวพี่จะรอดูเลย
คน
ขอดูประมาณครึ่งปี
ไปอ่าแต่พาเวลก็มาเป็นคุณหมอนี่สิยังไงฮะ
ฮึ
เราต้อง
คุณหมอ
บุคลิกการบุคลิกการของคุณหมอ
ผมชอบนะ เอาจริงๆผมผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมได้รับบทบาทใหม่ๆหรืออาชีพใหม่ๆมันสนุกกับการที่แบบเราได้ได้ได้ไปลองค้นหาว่าตัวละครนั้นเป็นยังไงอาชีพเป็นยังไง แล้วก็เท่าที่อ่านมาคร่าวๆ ตัวละครนี้ดราม่าพี่ชอตเสิร์ฟมาให้พาเวลอีกแล้ว
อืม โอ้น้ำตาไหลโอ้
เสียน้ำตาอีกแล้ว ก็ต้องรอดูว่าจะดราม่าแค่ไหนแต่จะทำให้ดีที่สุด
ย
ความฟินล่ะฮะจะยังไงอย่างเรื่องคงศึกษาละตายก็อืมฟิน
พี่หนุ่ม อย่าเพิ่งเลย ยังไม่รู้อะไรมาก
ถามจริงๆ เอาจริงๆพวกเราก็
ยังไม่รู้อะไรมาก
เราก็รู้มันที่ระดับหนึ่งเหมือนกัน
ประมาณนี้พี่
pilot ก็ยังไม่ได้ถ่ายเหรอ
ยัง
อันนี้แหละคือ
ท้ายถ่ายพายรอด
โอ้โห
แต่นี่ถั่วนี่ถั่ว
อันนี้คือแบบ
อันนี้ซีนเดียวเลย
เต็มเต็มซีน
ทีเดียวเลย
ซีนเดียว
เดียว จัดหนักจัดเต็ม แล้วอยู่กันแบบทั้งวันซีนเนี้ยกับ blue blue screen เป็นครั้งแรกด้วย
อ่า
ที่แบบได้ไปเข้าอยู่ในเหมือนแบบเหมือนแบบ feel ซีรีส์เกาหลีที่แบบเขาถ่ายกันแบบ blue อะที่เป็นเป็นแบบสตูสีฟ้าหมดเลยคือตื่นเต้นมากและยิ่งกว่านั้น
อ่า
ยิ่งกว่าหนังจีนขึ้นสลิงครั้งแรกโคตรมัน <laughs> ลอยได้แล้วมาหมีทุกคน
จะเริ่มจะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ยังไงฮะ
เนี่ย
รู้รู้คิวหรือยัง
เป็น
เนี่ยแล้วพี่ชอตมาก่อนไม่ถามเขาเลย
รู้คิวหรือยัง พี่ชอน พี่มาที่ไหน
นี่ไง
จะเริ่มเมื่อไหร่เรื่องนี้
เนี่ยพ่อถึงผมบอกให้มา เพราะเขาจะถามคำถามที่เราไม่กล้าพูด
อ่
อ๋อ
เออ
า
ถ่ายทำเมื่อไหร่
ปีนี้แหละกลางๆไปปลายๆก็ว่ากันไป
เออ มั้งน่าจะใช่ปีนี้
อ่าปิดได้ดูได้ดูปีนี้แน่นอน
ปีนี้
อ่าได้ดูปีนี้ครับ
ปีนี้ครับ พูดได้คำเดียว ปีนี้
ถ้างั้นไม่รู้จะถามอะไรแล้วฝากเลยค่ะ ติดตาม POOHPAVEL ต่อไป
ก็ฝากซีรีส์ครับ
ก็ฝาก TheGrimLover นะครับหรือว่า
เนี่ยรักลืมตายเออซีรีส์ใหม่ของพวกเรา
อ่า
POOHPAVEL แต่ว่าตอนนี้ก็ดูซีรีส์เก่าวนๆไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ เพราะยังไม่จบเลยจ้ะ EP หน้าสิงสาราตาย
ใกล้ละ
ตอนสุดท้ายจ้ะ
ฝากไปด้วยนะครับ
อุ้ยยังไม่หมดนะ
อะไรอีกอะ
เรา
มีอะไรอีก
fan con เหรอ fan con เหรอ
ลืม พูพาเวล second date ไปได้ยังไงล่ะ
เออ
โอ้โห
ขายเลยค่ะ
สิ่งที่แฟนๆรอคอยกันมามากมายหลังจากที่
ยังไงฮะ
first date เราเนี่ยทำให้ทุกคนตราตรึง
เฮ้ย
ทั้งทั้งคุณเอาโรเซ่เข้ามา แล้วผมกลายมาเป็นฉลาม
อ่า อ่า
รอบนี้ second date จะมีอะไรต้องรอติดตาม เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้
ไม่ มันจะมีตัวตนของพวกเราไง
แน่นอนอันนั้นต้องมีอยู่แล้ว และเป็นการเดทครั้งที่สองเนี่ย บอกได้เลยว่ามันต้องจึ้ง
อ่า
เจ็ดมิถุนายนนี้ครับ
ต้องรอเลยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ insert ค่ะถ่ายภาพนิ่งค่ะ
คือ
ภาพนิ่งนะคะ